มื้อนี้ มื้อนี้มาหาน้องแทรกเตอร์ต่องวดพี่น้องเป็นหยังคือมาเหตุและผลนะคะน้องแทรกเตอร์บอกเลขก็บ่ถูก
อือฮึ
บอกสองหกนนทิยากับกันสองเก้าเลขออกศูนย์หก อ่าแม่ตุ้ยฝันว่าน้องแทรกเตอร์ตายเฮาก็ลืมว่าผู้ชายเนาะศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะบัดอันพศเกิดเพิ่นก็บ่เข้า
ตายตาย อืม
อายุเพิ่นก็ สิบห้าย่างสิบหกเนาะเลขออกศูนย์หกนะคะ บ่เข้าแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเห็นน้องเพิ่นอยากทำบุญนำนะคะเพิ่นก็ฝากผ่านทางช่องเฮามานะคะก็เลยต้องมานำมอบส่งนะคะเพิ่นฝากมาก่อนเลขออก อยู่ประมาณมือสองมือนะคะนนทิยาก็ตามส่งให้นะคะคุณเจษราธรฝากมาทำบุญให้ น้องแท็กเตอร์ค่ากับข้าวนะคะแปดร้อยสิบสองบาทนะคะ
อืม
อ่าถึงมือแล้วนะคะแปดร้อยสิบสองบาท
สองบาทสาธุ เอฟ ซี ให้เจริญเจริญเด้อ
เพิ่นฝากมาแบบใดนนทิยาก็มอบแบบนั้นนะคะบางคนเพิ่นกับ
อืม
อันบางครั้งเพิ่นฝากไปทำบุญเพิ่นก็ฝากร้อยเก้าสิบเก้าจังซี่นะคะ
เครียดไผเครียดมัน จ้า
เฮาก็ตามนั่นล่ะค่ะ
อ่า
นะคะ บ่เข้าน้องเด็กเตอร์ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อมาบอกไม่ดูลูกบอกต้องงวด
บอกตัวใหม่นะลูกบัดนี้
บางครั้งเพิ่นก็ออกรัฐบาลไทยบางครั้งก็ออกลาวนะคะแต่ว่างวดนี้บ่เข้า
เศร้าก่อน อืมบอกยายก่อน
เพิ่นเขียนหนังสือพี่น้องเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนี่ย
มันวาดรูปดอกระบายส
เอาว่าลูกโอ้ผู้ใดซื้อให้ล่ะแม่ดินสอ
ี อันป้าเพิ่นส่งมาให้จากกรุงเทพ
เพิ่นก็พร้อมพร้อมแตะกระดูกนั่งได้พี่น้องเอ้ย อันหนูลงรถมามันเห็นหน้าหนูมันยิ้ม
อืม
แม่บายไปอันสอนกุ้งพึ่งมานะคะ
อืม อืม
มันเห็นหนูหนูนึกว่าเราอยู่ผู้เดียวหนูแต่ว่าหนูเห็นรถแม่หนูว่าแม่ต้องอยู่บ้านนะ
อันเห็นรถคืออยู่
แวะมาเบิ่งค่ะถ้าเห็นก็จะถ่ายคลิปถ้าบ่ถ่ายก็ย้านเพิ่นว่าเงินบ่ฮอดมือ
จ้า
แวะมาเบิ่งว่าเพื่ออยู่บ้านบ่อยู่หนูก็จะไปวัดต่อนะคะ
เอาเจ้าถามกันเนาะ
บอก เอฟ ซี นะประเทศลาวนี่สิออกตัวใดลูกตอนเย็นๆ
อืม เห็นบ่ นี่เอฟ ซี ฝากเงินมาซื้อกับเขา
สองหกสิ
สิบอกต้นโตเก่าแท้
แม่นรัฐบาลไทยออกศูนย์หก
เออ
หมู่บ้านนี่
เออรัฐบาลไทยออกศูนย์หกบักหลาบอกตัวใหม่บัดนี้
กับแปดแปด
อย่าว่าว่าไรถ้าเก็บ
เอา
ฮะ
เว้าซื่อๆแม่ลูก
แต่บอกบ่ได้แต่เก็บเจ็บหยังลูก
นอนบ่สันนอนบ่
ไม่อยาก
เก็บดากเรา
โอ้เจ็บดาก
นอนบ่นอนเว้าบ่
มัน
นอนเว้านอนบอกนอนบอกยายเอาเนาะลุงเนาะ
อ๋ออ๋อ
อ่า
เพิ่นบอกว่าได้เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บ
เพิ่นว่าสินอนก็โดนละแม่ก็อาบน้ำ
เอานอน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 บอกก็ได้
แม่ไปสอนมาแล้วมันก็นั่งโดนแล้ว
อืมนะ
มันคือว่าแตกเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ยบ่แตกแล้วลูกมันเป็นนั่นก้อน
ไม่ได้สร้างภาพนะคะ จะเป็นนี่สิล่ะค่ะ เวลานอนก็ต้องอุ้มนอนเวลาลุกก็ต้องอุ้มลูกโอ้เนาะอายุสิบห้าย่างสิบหกแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่นแปลกเวลานอนเพิ่นบ่ใส่หมอนเด้อน้องแทรกเตอร์มักนอนแบบนี้นะคะ
แข้งมันน้องแข้งเนาะลุงเนาะ
อืม
อืม
ตะแคงก็ต้องจับตะแคงเอา
ถ้าหวานได้ไหม
เออเดี๋ยวจังท่าถ่ายคลิปก่อนพระเจ้าสิเห็น
เพิ่นอยากท่ายาบ่แม่
ท่าหวานจระเข้เดี๋ยว
อ๋อหวานจระเข้
ถ่ายคลิปแป๊บเดียว
ถ้าหวานจระเข้ตรงใดแม่
ตรงนั้น
อ๋อตรงตูด
มองเพิ่นเจ็บมันนะมอง
อืมอืมอืม
เนื้อมันเป็นก้อน นั่นบอกยายแต่ยังคิ้วบาดเลย
นี่ นอนเทละข้าวก็ต้องลุกมันว่าแม่ถ้าอยากลุกแม่ก็ต้องอุ้มลูกนะคะจะเป็นแบบนี้บ่ได้สร้างภาพนะคะน้องเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงทางสองเขาจะมี
ลูกจ้า แมน
เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ เอฟ ซี เก่าเพิ่นจะรู้เรื่องดีว่าน้องแทรกเตอร์เขาเป็นแบบนี้นะคะเป็น เอ่อตั้งน้อยๆเป็นคนปกติทั่วๆไปแต่พอมาถึงอายุแปดขวบแล้วก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้นะคะนอนติดสาดติดเสื้อแบบนี้จนพร้อมนะคะ นะคะก็บ่ได้อยากเป็นแบบนี้แต่ว่าเพิ่นลิขิตมาแบบนี้พี่น้องเอ้ยนะคะ แต่ว่านนทิยาก็มาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทั้งสองเฮาก็มีแต่สายบุญมีแต่คนดีมีน้ำใจเลขบ่เขาเพิ่นก็ฝากมาให้นะคะ
ดีคักอยู่ ดีไมแต่พูดดีๆโอ้ยเจริญเจริญ
พ่อได้ ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟนะคะสายบุญจริงๆนะคะ
อีซี่ก็เลย จะแม่นเพิ่นดีซะ
นะคะ นนทิยาก็ภูมิใจที่ได้รับหน้าที่ตรงนี้นะคะจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนอ้าวนอนยิ้ม นอนยิ้มอยู่นี่สิบอก เอฟ ซี ตัวใดเนาะเนาะ
บอกตัวไม่นะลูกเด้อ
เอาโตที่จะออกเด้อบัดนี้เด้อลูกเด้อโตที่จะออก
อืมบอกตัวสิออก
นอนบอกจังซี่ล่ะมันจังขังนางบอกมันบ่ออก
เจ้าเว้าเอา
ปู่เอ้ยสื่อสารกับลูกกับหลานโตใดที่จะออกเนาะปู่เนาะรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านตอนเย็นๆตำไทยตำลาวนี่เนาะ
ปู่บอกแล้ว
เพิ่นชอบเพิ่นชอบแนมหนานนทิยาแล้วเพิ่นก็จะยิ้ม
เจ้าเจ้าตาทานเอา
แนมหนาแล้วก็จะ
ออก
แอบ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อืม
เอา ออกแท้ป่ะเจ็ดสองนี่
โอเค
ออกแท้นะ <laughs> เขียนตัวใหญ่ๆมันก็นะเขียนตัวหน่อยมันบ่ออกเจ็ดสองบนหรือล่างเนาะนี่เนาะ มันจะออกบนหรือล่างลูก
ล่าง
ล่างเอา ออกเจ็ดสองล่าง หางเดียวโคโล อ้าว
มันเวียนเวียนอยู่กับสอน
ไทยหรือลาวกับรุ่นน้ำกันได้พี่น้องเจ็ดสองล่าง งวดทัดไปหันมันออกสองสองเจ็ดงวดนี้มันจะออกเจ็ดสองล่างประเทศไทยเบิงเบิงเลขมันชอบออกจังซี่ <laughs> น้องแทรกเตอร์บอกว่าออกเจ็ดสองล่าง
ว่าว่าเจ็บเดี๋ยวหัน
แมนเจ็ดสอง
มันบ่หูยินเรียกหูดัก
นะคะ
อืม
น้องเขาก็นอนแบบนี้เพิ่นบอกเกตสองเกตสองล่าง เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
ปากมันลูก
ถ้า เอฟ ซี บ่โชคดียายบ่มาหาอีกเด้
บอกแห้งๆนะลูก
ครับ อยากให้ยายมาอีกบ่ ให้ให้นนทิยามาอีกบ่ ให้มาอีกอยู่ <laughs> แต่มื้อใดบ่มามันก็ถามหามันบ่แม่
เพิ่นก็บ่เข้าใจเว้าลางเทื่อก็เว้าบ่เป็นลางเทื่อก็บ่เป็น
เอาเว้าน้อยๆบ่เป็นหยัง
แต่ว่าเว้าน้อยๆเว้า ลางเทื่อ
ความเป็นจริง เพิ่นก็เว้าบ่หลายเอ่อเหตุและผลเป็นหยังนนทิยาคือเซ้าซี้เพิ่น เพราะว่าจะให้ได้สิบนาทีหรือแปดนาทีพี่น้องการทำคลิปนี่
<laughs> บ่เป็นหยัง
เอ่อมาตรฐานของทางบริษัทเพิ่นให้ได้แปดนาทีขึ้นไปนะคะนนทิยาก็เลยจำเป็นต้องเว้านั่นเว้านี่
อืม
บางคนก็จะมาคอมเมนต์ว่า เขาบอกเลขแล้วก็ไม่หยุดพูดพูดอยู่นั่นแหละน่ารำคาญนะ
อืม คอมเมนต์มาจั่งซั้นว่าติ
<laughs> เอฟซี นนทิยาเป็นคนสาธารณะเด้อพี่น้องเป็นคนสาธารณะ เอฟ ซี อย่าเฝ้ารำคาญนะคะทุกคลิป
อืม
อ่ามันเทศตามหน้าที่พี่น้องเลขจะออกบ่ออกนนทิยาบ่รู้นะคะถ้าเกิดนนทิยารู้ว่าเลขจะออกตัวใดจะบ่มีหนีจักบาทพี่น้องทายทำตามหน้าที่เพราะว่าเฮาหาคลิปไป
อืม แม่น ผู้บอกนี่ก็นั่นคือกันอืม
ตามหน้าที่บริษัทเพิ่นก็จะเอาคลิปไปลงแล้วเพิ่นก็เอาโฆษณามาเสียบเสียบเสียบนั่นคือหน้าที่แต่ว่า
อื ม
เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งก็ชอบก็ค่อยจัดนะคะบ่ชอบก็บ่ต้องลงทุนเฮาก็เบิ่งเป็นสถิติเบิ่งเป็นการบันเทิงนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดบางครั้งมันก็ไปได้ทั้งรัฐบาลไทยบางครั้งก็ไปเพื่อนบ้านนะคะ สรุปว่าน้องแทรกเตอร์บอกเกตสองห้างเดียวนะคะเพิ่นบอกว่าเกตสองล่าง เพิ่นบอกว่าออกนะคะออกบ่ออกใช่บ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ นะคะพิจารณาเบิ่งนะคะนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีน้องแทรกเตอร์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ให้ความไว้วางใจทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะถึงช้าถึงเร็วก็ถึงคือเก่านะคะหลังจากนี้นนทิยาก็จะไป ไปวัด วัดพระอาจารย์วัดป้าที่เพิ่นสร้างกำแพงนะคะ
วัดต้อยวัดอาจารย์ต้อย
นะคะที่เพิ่นสร้างกำแพงนะคะ เอฟซี
อืม
ก็ฝาก ปัจจัยมาร่วมสร้างเดี๋ยวนนทิยาจะพาไปนำกัน ให้ เอฟ ซี โชคดีนำกันเด้อ แท็กเตอร์ เอฟ ซี โชคดีเนาะลุงเนาะ ยายจะได้มาหาบ่อยๆเนาะลุงเนาะ เพิ่นพยักหน้า เพิ่นบ่ค่อยเว้าหลายเด้อค่ะเพิ่นจะนอนยิ้มอย่างเดียวแต่เก่าน้องแท็กเตอร์นอนบอกนี่คักเด้อเนาะแม่เนาะ
คักล่ะ
นอนบอกยามใดเขายามนั้นนี่เลขแต่ว่านั่งบอกบ่ค่อยเข้า
อืม
พิจารณาซอยกันนะคะ